เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า Formatite กับ HIFU แตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้งสองตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการยกกระชับเหมือนกันทั้งคู่นะคะ โดย HIFU เนี่ยจะเป็นพลังงานอัลตราซาวด์ในขณะที่ Formatite เนี่ยเป็นพลังงานคลื่นวิทยุ ตัว HIFU เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการยกกระชับที่ชั้น SMAS ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีการผ่าตัดเพื่อยกกระชับหน้านะคะ ก็คือจะผ่าตัดยกชั้น SMAS แต่ว่าปัจจุบันก็คือใช้ HIFU แทนนะคะ ตัว HIFU เนี่ยจะลงลึกเน้นการยกกระชับจากผิวด้านล่างมากกว่า ในขณะที่เครื่อง Formatite เนี่ยคือเป็นพลังงานวิทยุ เพราะฉะนั้นพลังงานของคลื่นวิทยุเนี่ยจะเน้นที่ผิวด้านบนมากกว่านะคะ ทีเนี้ยคนไข้ที่มีปัญหาแตกต่างกันเราก็จะเลือกเครื่องมือที่แตกต่างกันนะคะ โดยถ้ามีไขมันเยอะผิวบริเวณด้านบนดูหย่อนคล้อย จะแนะนำให้ทำเป็น Formatite จะเหมาะสมมากกว่า HIFU นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือสภาพผิวของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แนะนำว่าให้เข้ามาเจอกันมาคุยกันดีกว่านะคะ จะได้มีการตรวจบริเวณผิวหน้าไปพร้อมกันเลย